สำหรับเพื่อนๆ คนไหนเพิ่งย้ายการทำงานจากโปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro นะครับบนคอมพิวเตอร์มานะครับแล้วก็กำลังสงสัยอยู่ว่าตัวแอป lumafusion เนี่ยมันมีเครื่องมือที่เรียกว่า adjustment layer เหมือนกับโปรแกรม Premiere Pro ที่ทุกคนเคยใช้งานกันมาแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวแอป lumafusion เนี่ยมันจะไม่มีตัวเครื่องมือที่เรียกว่า adjustment layer นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างการทำงานที่คล้ายๆกับตัว adjustment layer บนโปรแกรม Premiere Pro ได้นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยมันจะแตกต่างกันกับบนโปรแกรม Premiere Pro นะครับ แต่ว่ามันก็ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ โอเค ตรงนี้ผมก็เตรียมเป็นตัวอย่าง footage เอาไว้นะครับ สมมติว่าเรามีงานตัดต่อ มีไฟล์ต่างๆ อยู่บนไทม์ไลน์เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะทำตัว adjustment layer ขึ้นมาใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่าตัว adjustment layer มันคืออะไรนะครับอธิบายง่ายๆ ก็คือว่ามันก็คล้ายๆกับ layer layer หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เราเข้าไปกำหนดการปรับแต่งค่าต่างๆ บน layer นั้นเอาไว้นะครับ อย่างเช่น เราไปตกแต่งสีทำการ grading สีบน layer ที่เป็น adjustment layer นะครับ แล้วก็นำค่าที่อยู่ใน layer นั้นนะไปวางครอบทับคลิปต่างๆ ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งเพื่อให้คลิปของเรามันแสดงผลตามที่เราปรับแต่งเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็อธิบายง่ายๆประมาณนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องเข้าไปปรับแต่งในตัวไฟล์ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์เพียงแต่ว่าเราทำบน layer ที่เรียกว่า adjustment layer นะครับ แล้วก็ไปวางครอบอีกทีหนึ่งบนคลิปนั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับในแอป lumafusion เนี่ยมันไม่มีตัวเครื่องมือที่เรียกว่า adjustment layer แต่ว่าเราจะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้วิธีนี้ครับก็คือเราเนี่ยเข้าไปที่หน้า edit หรือว่าหน้าปรับแต่งของไฟล์นั้นๆ บนไทม์ไลน์ของเรานะครับ สักหนึ่งอันนะครับ สมมุติว่าผมเข้ามาที่ตัวไฟล์เนี้ย footage เนี้ยนะครับ แล้วก็จะทำการ grading สีในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เอาตัวผลของการ grading สีในไฟล์นี้เอาไปใช้กับไฟล์อื่น ๆ ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้า edit แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่เมนู color and effects นะครับ จากนั้นผมก็จะปรับแต่งสีด้วยการใส่ LUT เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตัว footage อันนี้ผมถ่ายมาด้วยตัวกล้อง iPhone นะครับ แล้วก็ถ่ายบนแอป Filmic Pro นะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นไฟล์ Log นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เอามาทำขั้นตอนการ grading สีเนี่ย ผมก็จะแปลงค่าสีจาก Log ให้เป็นสีแบบปกติก่อนด้วยการใส่ LUT เข้าไปนะครับ ซึ่ง LUT ตัวนี้ผมก็ดาวน์โหลดเอามาไว้ใช้งานนะครับ เป็น LUT ของตัวแอป Filmic Pro นั่นเองนะครับ โอเค ใส่ LUT เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีการแต่งสีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราก็มาที่เมนู Color Preset นะครับ แล้วก็มาที่ Original ครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับแต่งสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะปรับตัว ค่า midtone เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ความสว่างทั้งหมดในส่วนของ midtone นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของเมนู Hues นะครับ เป็นการหมุนวงล้อสีนั่นเองนะครับ ก็จะได้ Mood and Tone ประมาณนี้ ปรับไม่เยอะครับ สมมุติว่าผมปรับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เรายังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะ ในส่วนของการตกแต่งสี อย่างเช่น ถ้าเราจะใส่ LUT ซ้อนเข้าไป อะไรประมาณนี้ครับ คือมันซ้อนได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในส่วนของการ grading สี อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นคร่าวๆไว้ก่อน คราวนี้เราต้องการที่จะเอาค่าสีที่เรา grading สีให้กับไฟล์ อันนี้ไปใช้กับตัวฟุตอื่นๆที่อยู่บนไทม์ไลน์นะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆมาที่ เมนูด้านบนตรงนี้ครับ ที่เป็น clipboard นะครับ แล้วก็ให้เลือก Copy นะครับ ส่วนของเพื่อนๆคนไหนที่เมื่อจิ้ม clipboard ขึ้นมาแล้ว ไอ้ตัวนี้มันเป็นเมนูที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ให้เราจิ้มเลือกที่เมนู Color and Effects ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนูนี้นะครับ 2 เมนูนี้จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับการตกแต่งสีนั่นเองนะครับ ให้เราจิ้มให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือก Copy นะครับ เสร็จแล้วก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ แล้วเราก็จะเอาผลของการ Copy เมื่อสักครู่นี้มาวางใส่ไฟล์อื่นๆ ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์นะครับ จะกี่ไฟล์ก็แล้วแต่เพื่อนๆสามารถวาง ทับในครั้งเดียวได้เลยนะครับ ด้วยวิธีการนะครับ ในกรณีที่เราเลือกหลายๆไฟล์พร้อมกันก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มเลือกที่เมนูตัว Multi Select ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้ ดินสอนะครับ แตะพื้นที่ว่างแล้วก็ลากคลุมไฟล์ อันนี้เราก็ลากคลุมได้เลยว่าจะเอากี่ไฟล์นะครับที่อยู่บนไทม์ไลน์ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่เมนู Clipboard ตรงนี้ครับ ไอ้เมนู Clipboard ตรงนี้มันจะมีทั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ในหน้า Edit ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้มันคือเมนูเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ เลือก Copy จากตรงไหนนะครับ มันคือฟังก์ชันแล้วก็เมนูเดียวกัน ย้อนกลับมานะครับ ลากคลุมเสร็จแล้วให้เลือกที่เมนู Clipboard เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก 2 เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่เป็น Color and Effects นะครับ จากนั้นครับก็มาที่เครื่องมือ Paste ด้านบนตรงนี้ เท่านี้เองครับ ถ้าเพื่อนๆมีไฟล์เยอะๆเลยบนไทม์ไลน์อย่างที่บอกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการวางผลของการที่เรา Copy การ grading สีของไฟล์แรกที่ทำเท่านี้ครับ สีก็จะเหมือนกันทุกๆไฟล์แล้วนะครับ แต่หมายเหตุตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ ในกรณีที่ footage ของเราที่มีอยู่บนไทม์ไลน์เนี่ย ถ่ายมาจากกล้องเดียวกันตั้งค่าเหมือนกันทุกอย่างเลย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรในการที่เราเอาผลของการ grading สีของไฟล์แรกเมื่อสักครู่แล้วมาวางเนี่ย ผลที่ได้มันก็จะเหมือนกันทุกๆไฟล์นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เรามีการตั้งค่าตอนถ่ายเนี่ยหรือว่าเป็นการถ่ายมาจากคนละกล้องนะครับ แล้วเอามา ทำวิธีเนี้ยที่เรา Copy แล้วมาวางเนี่ยนะครับ ผลที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ สีที่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อย่างไฟล์นี้แล้วก็ไฟล์นี้ เนี่ยครับประมาณนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับ นอกเหนือจากการที่เรา copy ในส่วนของการ grading สีนะครับ มาวางให้กับไฟล์อื่นๆที่มีอยู่บนไทม์ไลน์เรายังสามารถที่จะ copy ในส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีการปรับแต่งเสียงตรงนี้ เราก็มาทำการปรับแต่งเสียงในไฟล์แรกให้เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะให้ทั้งคลิปของเราเลยเนี่ยมีเสียงดังประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องการเอาค่าเสียงเนี้ยไปวางใส่ footage อื่นๆที่มีอยู่บนไทม์ไลน์ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงการที่เราใส่เอฟเฟกให้กับตัวคลิปวิดีโอนะครับ เราก็มาที่เมนู Color and Effects เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ตัว motion blur เข้าไปให้กับคลิปนะครับ แล้วก็มีการกำหนด keyframe ด้วยนะครับ สมมตินะ อันนี้ผมกำหนด keyframe แบบเล่นๆนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ผมกำหนดทั้ง keyframe รวมถึงการปรับแต่งเสียง แล้วก็ต้องการเอาไปใช้กับทุกๆ คลิปที่มีอยู่บนไทม์ไลน์ก็ทำวิธีเดียวกันเลยครับ แต่ในรอบนี้เราจะ Copy ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้จิ้มเลือกทุกเมนูเลย แล้วก็เลือก Copy ครับ แล้วก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์แล้วก็ให้เราเลือกคลิปที่เราต้องการจะนำผลของการ Copy เนี้ยไปใช้งานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลือกเสร็จแล้วก็มาที่ Clipboard แล้วก็มาติ๊กเลือกตรงนี้ให้เป็นครบทุกเมนูนะครับ แล้วก็เลือก Paste ผลที่ได้ก็คือมันก็จะก๊อปค่าทุกสิ่งอย่างที่เราทำขึ้นเมื่อสักครู่นี้ไปวางใส่คลิปที่เราเลือกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานที่คล้ายๆกับตัว adjustment layer บนโปรแกรมตัดต่อ อย่างเช่น Premiere Pro อะไรประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวกับการใช้งานของแอป lumafusion เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ